ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ วันนี้เรามาถึงพระธรรมโยบบทที่ 15 ถ้อยคำแห่งปัญญานะครับ พระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิด อะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง นะครับ ไม่ใช่แค่ทางหนึ่งทางเดียว ทุกทางในชีวิตทุกด้านในชีวิตเมื่อเราอ่านหนังสือของพระเยซูคริสต์แล้วก็ทำตามนะครับ ชีวิตดีขึ้นสูงขึ้น ในพระธรรมบทที่ 15 นะครับ พระธรรมโยบก็เป็นพระธรรมที่ บันทึกในลักษณะของบทกวีนะครับ เป็นบทกลอน บทกลอนของคนยิวกับบทกลอนของ ภาษาไทยเราเนี่ยมันแตกต่างกัน บทกลอนของคนยิวเนี่ยจะสัมพันธ์กัน ด้วยความหมาย แต่ สำหรับกลอนภาษาไทยเนี่ยจะสัมผัสกันด้วยเสียงพ้องเสียงเสียงไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าของยิวเนี่ยเสียงจะไม่ไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าความหมายไปด้วยกัน บางทีก็ขนานกันบางทีก็ตรงข้ามกันนะครับ ความหมายของเขาเป็นอย่างนั้น เรื่องของโยบก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เราได้เห็นถึง การเปิดเผยที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราเนี่ยเยอะมากนะครับ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โยบเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดขึ้นแบบนั้น พวกเขาก็ ตอบโต้กันว่ามันเป็นเพราะเหตุอย่างนั้น เป็นเพราะเหตุอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นต้นตอของเหตุต้นตอของผลนี่ก็คือ การทำบาปเป็นเหตุ นะเรามาอ่านกันในบทนี้ด้วยกันนะครับว่า เป็นช่วงที่สองเป็นการโต้ตอบหรือการที่ เพื่อนๆของโยบเนี่ย พูดกับโยบเป็นยกที่สองนะครับ เอลิฟัส ว่าโยบเนี่ยทำลายความเชื่อนะครับ ข้อที่หนึ่งแล้วเอลิฟัสชาวเทมานตอบว่า ควรที่คนมีปัญญาจะตอบด้วยความรู้ลมๆแล้งๆและบรรจุลมตะวันออกให้เต็มตัวหรือ ในความหมายก็คือ คำพูดของโยบเป็นคำพูดที่ไม่มี สติปัญญาหรือความรอบรู้เป็นเหมือน ลมที่พัดมาจากทางทิศ ตะวันออก ข้อที่3นะครับควรที่เขาจะโต้แย้งกันในการพูดกัน ขออภัยในการพูดอันไร้ประโยชน์หรือด้วยถ้อยคำซึ่งไม่เป็นแก่นสารหรือ แต่ท่านกำลังขจัดความยำเกรงพระเจ้าเสียและ ขัดขวางการภาวนาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเพราะความชั่วของท่านสอนปากของท่านและท่านเลือกเอาลิ้นของคนเจ้าเล่ห์ปากของท่านกล่าวโทษท่านเอง ไม่ใช่ข้าและริมฝีปากของท่านปรักปรำท่านเอง ท่านเป็นมนุษย์คนแรกที่เกิดมาหรือท่านคลอดมาก่อนเนินเขาหรือ นี่คือถ้อยคำที่ เอลิฟัสเนี่ย กล่าวโทษโยบบอกกับโยบว่าเป็นคนที่ พูดไม่ได้เรื่องเป็นคนที่พูด อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ได้นะครับ นะ เป็นถ้อยคำที่ไม่มีเนื้อหาสาระเป็นถ้อยคำที่ ไม่ถวายเกียรติพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่ขัดขวางการ อธิษฐานการร้องทูลต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นถ้อยคำคำพูดที่เต็มไปด้วยความชั่ว การทำตามความต้องการหรือความอยากของตัวเอง ทำให้ โยบพูดไปตามที่เขาต้องการนี่คือสิ่งที่ เอลิฟัสพูดกับโยบนะถึงว่าเป็นการพูดที่ เพิ่มเติมจากยกแรกที่กล่าวหาโยบว่าโยบทำผิดโยบทำบาปจึงเกิดสถานการณ์หรือเผชิญกับความทุกข์ขนาดนี้ แล้วก็ ในครั้งนี้ก็คือ เขาก็บอกว่าการที่โยบได้ตอบได้บอกกับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะฟังได้เลย ไม่มีเหตุมีผลเลยเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้เป็นคำตอบที่ ฟังไม่ได้นะครับทีนี้เรามาดูนะว่าเอลิฟัสพูดยังไงกับโยบต่อไปนะครับ ข้อที่8ท่านได้ฟัง ในสภาของพระเจ้าหรือ เขาบอกกับโยบว่าโยบเนี่ยได้อยู่ในสภาของพระเจ้าหรือ และท่าน จำกัดปัญญาไว้เฉพาะตัวท่านหรือ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญญาคนเดียวอย่างนั้นเหรอเป็นคนที่อยู่กับพระเจ้าฟังจากพระเจ้าเป็นคนที่เสวนากับ คือพูดกับพระเจ้าโดยตรงอย่างนั้นเลยท่านทราบอะไรที่พวกเราไม่ทราบบ้างท่านเข้าใจอะไรที่ไม่กระจ่างแก่เราบ้าง เอลิฟัสก็บอกกับโยบว่า คุณรู้อะไรที่เราไม่รู้อย่างนั้นเลย เข้าใจในสิ่งที่เราไม่เข้าใจอย่างนั้นเลย ในพวกเรามีคนผมหงอกและคนสูงอายุแก่ยิ่งกว่าบิดาของท่านนะ พวกเขาเป็นเพื่อน รุ่นใหญ่เป็นเพื่อนที่มีอายุมากกว่า ท่านเห็นคำปลอบโยนของพระเจ้าเป็นของเล็กน้อยไปหรือถ้อยคำที่พูดกับท่านอย่างสุภาพนั้นพวกเขามาด้วยการ เอาความจริงมาบอกเอาคำปลอบโยนมาให้นี่ไม่เห็นประโยชน์ของ ถ้อยคำเหล่านี้เลยเนี่ย ให้คุณค่ากับถ้อยคำที่พวกเขาพูดน้อยไปเลยในบอกกับโยบนั้นไฉนท่านจึงปล่อยตัวไปตามใจไฉนดวงตาท่านจึงลุกเป็นไฟ คือการที่ท่านหันจิตใจต่อสู้พระเจ้าและให้ถ้อยคำอย่างนี้ออกจากปากท่าน มนุษย์เป็นอะไรเล่าเขาจึงจะสะอาดได้ดูเถิด ขออภัยผู้เกิดมาโดยผู้หญิงเป็นอะไรเล่าเขาจึงจะชอบธรรมได้ เอลิฟัสกำลังบอกกับโยบว่า โยบกำลังต่อสู้กับพระเจ้าหันหลังให้กับพระเจ้า แล้วก็ถ้อยคำ เป็นถ้อยคำที่ใช้ไม่ได้ที่พูด กับเพื่อนๆแบบนั้น โยบ เอลิฟัสกำลังบอกกับโยบว่า มนุษย์เกิดมา จากผู้หญิงยังไงก็เป็นบาปยังไงก็ ไม่บริสุทธิ์ไม่ชอบธรรม นะข้อที่15ดูเถิด แม้ทูตสวรรค์ของพระองค์พระองค์ก็ไม่วางพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ฟ้าสวรรค์ก็ไม่สะอาด โอ้พี่น้องครับพระเจ้าทรงบริสุทธิ์เอลิฟัสกำลังบอกว่าพระเจ้าบริสุทธิ์นะถึงแม้ทูตสวรรค์ที่พระเจ้าสร้างพระเจ้าก็ยังไม่ไว้วางใจก็คือไม่ดีพอไม่สมบูรณ์ perfect พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าบริสุทธิ์ แล้วผู้ที่น่าเกลียดน่าชังและเสื่อมทรามผู้ดื่มความอาธรรม เหมือนดื่มน้ำจะสะอาดน้อยยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด กำลังบอกว่าโยบที่ทำผิดทำบาปโยบที่ เหมือนกับทำบาปแบบปกตินะเหมือนกับดื่มน้ำสกปรก แบบปกติเหมือนกับดื่มน้ำสะอาดอย่างเงี้ย แล้วจะสะอาดได้ยังไง ฟังข้าสิข้าจะบอกท่านสิ่งใดที่ข้าเห็นข้าจะกล่าว สิ่งที่คนมีปัญญาได้บอกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษและมิได้ปิดบังไว้ผู้ใดรับแผ่นดินแต่พวกเดียว และไม่มีคนต่างด้าวผ่านไปท่ามกลางพวกเขา คนอธรรมทนทุกข์ทรมานตลอดอายุของเขาตลอดหลายปีที่ได้กำหนดไว้สำหรับผู้โหดเหี้ยม เสียงน่ากลัวอยู่ในหูของเขาผู้ทำลายจะมาหาเขาในยาม มั่งมีสีสุข นี่ โยบขออภัยเอลิฟัสกำลังย้ำคำพูดของเขาในรอบแรกว่าโยบต้องเป็นคนที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าเป็นถ้อยคำคำสอนที่ พูดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษสอนกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ว่าคนที่ทำ ดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว แต่ สำหรับโยบเขาเป็นคนชอบธรรมคนบริสุทธิ์ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า แต่ว่าเอลิฟัสกำลังบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย โยบต้องทำผิด คนอาธรรมจะไม่ จะทรมานตลอดอายุของเขา กำลังบอกว่าโยบเป็นคนอธรรมเขาจะต้องทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยตลอดชีวิตของเขา แล้วก็ ภัยอันตรายจะมาในยามที่เขามั่งมีสีสุขก็คือสถานการณ์ที่โยบเผชิญก็คือในขณะที่เขามั่งคั่งร่ำรวย ในขณะที่เขาสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมในเรื่องของวัตถุ เขามีปศุสัตว์ที่ มีจำนวนเยอะมากแล้วก็ลูกๆพวกเขาก็ชื่นชมยินดีเฉลิมฉลองนะคืออยู่ใน ชีวิตที่สมบูรณ์แบบผาสุกในช่วงนั้น ข้อที่ 22 เขาไม่เชื่อว่าเขาจะกลับออกมาจากความมืดเขาจะต้องตายด้วยดาบ เขาพเนจรไปเพื่อหาอาหารกล่าวว่ามันอยู่ที่ไหนนะเขาทราบว่า วันแห่งความมืดอยู่แค่เอื้อมความทุกข์ใจและความแสนระทม ทำให้เขาคล้ามกลัวมันชนะเขาเหมือนอย่างพระราชาเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการศึกเพราะเขาได้เหยียดมือของเขาออกสู้พระเจ้าและตั้งตัวท้าทายองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เขาวิ่งเข้าใส่พระองค์อย่างดื้อดึงพร้อมกับโล่ที่มีปุ่มหนา เพราะว่าเขาได้คลุมหน้าด้วยความอ้วนของเขาแล้วและรวบรวมไขมันมาไว้ที่บั้นเอว เอลิฟัสกำลังบอกกับโยบว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าทำผิดทำบาป ชีวิตจะต้องพเนจรเร่ร่อนไปแล้วก็อยู่ในความมืดแล้วก็วันหนึ่งก็ต้องตายด้วยคมดาบ คนที่ทำผิดทำไม่ถูกต้องอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับเขาพเนจรไปเพื่อหาอาหาร แล้วก็ บอกว่าอาหารอยู่ที่ไหน ความทุกข์แล้วก็แสนระทม นะ ก็จะครอบคลุมชีวิตของเขา เขาจะพ่ายแพ้ไม่ว่าจะทำอะไร นะเพราะว่าคนที่ไม่ ถูกต้องชอบธรรมเนี่ย จะต่อสู้กับพระเจ้า จะตั้งตัวท้าทายหรือเป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ เอลิฟัสกำลังบอกว่าโยบเนี่ย น่าจะต้องเป็นแบบนี้ถึงได้เจอกับสถานการณ์เหตุร้ายข้อที่28นะครับและได้อาศัยอยู่ในเมืองร้างเปล่าในเรือนซึ่งมนุษย์ไม่ควรจะอยู่ซึ่งทรงกำหนดไว้ให้เป็นกองปรักหักพังคนที่ทำคนที่ทำไม่ถูกต้องก็จะอยู่ในเมืองร้างเปล่าอย่างนี้แหละเขาจะไม่มั่งมีและทรัพย์สมบัติของเขาจะไม่ทนทานและมันจะไม่เพิ่มพูนขึ้นในแผ่นดิน เขาจะหนีความมืดไม่พ้นเปลวเพลิงจะทำให้ หน่อของเขาแห้งไปและเขาจะต้องจากไปโดยลมพระโอษฐ์ อย่าให้เขาวางใจในความอนิจจังซึ่งเป็นการลวงตนเองเพราะความอิดอนิจจังจะเป็นสิ่งตอบแทนเขา จะจ่ายให้เขาเต็มอัตราก่อนเวลาของเขาและกิ่งของเขาจะไม่เขียว นี่คือสิ่งที่เอลิฟัสกำลังบอกว่าคนอาธรรมก็จะเจอแบบนี้แหละนะครับข้อที่33นะครับเขาจะเป็นเหมือนเถาองุ่นที่ลูกองุ่นดิบหล่น และเป็นดั่งต้นมะกอกที่ดอกบานร่วง มีลูกก็ลูกไม่ติดรักษาผลไม่ได้ นะเหมือน ต้นมะกอกแค่ดอกออกมาดอกก็ไม่มีลูกแล้วคือร่วงหมดนะครับนะเป็นเหมือนแส้เหมือนแต่ช่อเปล่าๆ เพราะพวกพ้องคนอธรรมนั้น เป็นหมันและไฟเผาผลาญเต็มขออภัยไฟเผาผลาญเต็นท์ที่ได้จากสินบนเขาทั้งหลายตั้งท้องความชั่วและคลอดความ ร้ายออกมาและจิตใจของเขา ตระเตรียมการล่อลวง นี่คือถ้อยคำที่เอลิฟัสกำลังบอกกับโยบว่า คือตอกย้ำ สิ่งที่เขาพูดในรอบแรกว่าโยบต้องทำผิดทำบาปนะครับ และในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราอ่านว่าโอ้มันเป็นอะไรที่กำลังสอนเราในเรื่องของถ้อยคำคำพูดเนาะคำพูดที่ มีปัญญาคำพูดที่ ขาดความเข้าใจ เป็นอย่างไรวันนี้ก็เลยให้หัวข้อว่า ถ้อยคำแห่งปัญญา ถ้อยคำแห่งปัญญาคือถ้อยคำที่ ประการแรกเป็นถ้อยคำที่ยำเกรงพระเจ้าเพราะว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งสติปัญญา ถ้าเมื่อไหร่คำพูดเป็นคำพูดที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าลบหลู่พระเจ้าเป็นคำพูดที่ ทำให้พระนามของพระเจ้าเสื่อมเสียพระเกียรติเป็นถ้อยคำที่ ไม่มีสติปัญญาหรือเป็นถ้อยคำแห่งความโง่เขลา ดังนั้นขอพระเจ้านำเรานะครับ ประการที่สองก็คือเป็นถ้อยคำที่ หนุนจิตชูใจคนรอบข้างเป็นถ้อยคำที่ปลอบโยนคนรอบข้างเป็นถ้อยคำที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับคนที่ได้ยินได้ฟังไม่ได้เป็นถ้อยคำที่ทำลายคนฟัง ทำให้คนฟังเสียกำลังใจเสีย ความรู้สึก เห็นไหมครับ ประการต่อมาก็คือเป็นถ้อยคำที่ ออกมาจากพระคำของพระองค์เป็นถ้อยคำที่มาจากหนังสือของพระเจ้า เป็นถ้อยคำที่มาจากไบเบิลเป็นถ้อยคำที่ มีชีวิต นะครับนี่คือถ้อยคำแห่งสติปัญญา แล้วก็คนที่มีสติปัญญาจะใช้ถ้อยคำเหล่านี้อย่าง ถวายเกียรติแด่พระเจ้า จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างคนรอบข้างเสริมสร้างกันและกันแล้วก็เสริมสร้างตัวเอง จะไม่ใช้ถ้อยคำหรือสติปัญญาเพื่อทุ่มเถียงกันหรือเพื่อ ยกตัวเองว่าตัวเองรอบรู้แล้วก็เหยียดหยามหรือยกตัว เป็น คนที่ ลำพองในความรู้ความเข้าใจนะครับ นั่นไม่ใช่ถ้อยคำแห่งสติปัญญา ถ้อยคำแห่งสติปัญญาคือการ ถ่อมตัวถ้อยคำที่ ถ่อมตน เป็นถ้อยคำที่ ไม่โอ้อวด ไม่หยิ่งผยองแล้วก็เป็นถ้อยคำที่ ไม่ดูถูกดูหมิ่นใครไม่ เป็นถ้อยคำที่ไม่ทุ่มเถียงกันในเรื่องที่ไร้สาระแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดความทะเลาะเบาะแว้งเกิดความแตกแยกกัน นะครับถ้อยคำแห่งสติปัญญาจะไม่ใช่ถ้อยคำแบบนั้น ดังนั้นเราขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้เราเห็นถึง เพื่อนๆของโยบแล้วก็โยบเองเนี่ยนะ ก็มีถ้อยคำแห่งความจริงที่มาจากพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เอาความจริงเหล่านี้มาทุ่มเถียงกัน แล้วก็ทำให้ โยบเองก็ยิ่งสับสนใหญ่ยิ่ง ไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะครับคำพูดของคุณเป็นอย่างไร มาถึงชีวิตของเราเองชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่มีถ้อยคำแห่งปัญญาหรือเปล่าคำพูดของเราเป็นคำพูดที่ หนุนจิตชูใจคนรอบข้างไหมทำให้คนได้ยินได้ฟังเนี่ยมีกำลังใจขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นคำพูดที่พูดไปแล้วแทนที่เราจะมีเพื่อนกลับกลายเป็นว่าเรามีศัตรู เราพูดไปแล้วแทนที่เราจะ เป็นคนที่ คนเขายอมรับกลายเป็นว่าพูดไปแล้วคนปฏิเสธเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอามาคิดนะมาประเมินคำพูดของตัวเองว่าเรามีถ้อยคำแห่งสติปัญญาหรือเป็นถ้อยคำแห่งความโง่เขลาเป็นถ้อยคำที่ ทำให้เกิดความแตกแยกหรือเป็นถ้อยคำที่ทำให้เกิด ความรักความเข้าใจความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทีนี้เราก็ต้องมา ถามตัวเอง คำพูดของคุณเป็นอย่างไรสุรพลคำพูดของคุณเป็นคำพูดที่ หนุนจิตชูใจคนรอบข้างไหมผมก็ต้องถามตัวเองนะครับ จะมีถ้อยคำแห่งปัญญาได้อย่างไร นี่เป็น สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราต้องการที่จะมีถ้อยคำที่มีสติปัญญาเป็นถ้อยคำแห่งความรอบรู้ความเข้าใจ เป็นถ้อยคำที่คน ฟังแล้วเนี่ย ชื่นชม ชื่นชอบมีความสุข จะมีถ้อยคำ แห่งปัญญาได้อย่างไร พี่น้องครับถ้าเรามีพระเยซูคริสต์ คำพูดของเรา ถ้าเราให้พระองค์ครอบครองชีวิตของเราคำพูดของเราก็จะเป็นคำพูดที่พระเยซูคริสต์ควบคุมให้พูดเอเมนนะครับ ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้พูดในถ้อยคำแห่งสติปัญญา เอเมนนะครับ ดังนั้นถ้อยคำของพระเยซู มีเต็มไปหมดเลยนะครับก็คืออยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลถ้าเราอ่านไบเบิลแล้วก็พูดตามไบเบิลพี่น้องครับรับรองว่า เราจะมีถ้อยคำแห่งปัญญาอย่างแน่นอน เอเมน จะหนุนใจคนรอบข้างให้มา รับเอาพระเยซูคริสต์ เพื่อที่จะมี ถ้อยคำแห่งปัญญาได้อย่างไรก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือ เราเชื่อในพระเยซูเรามีพระเยซูเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราพึ่งพระองค์อ่านหนังสือของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ขอพระองค์ประทานถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำแห่งสติปัญญา ทุกวัน เราก็จะมีถ้อยคำที่ มีสติปัญญาแล้วก็น่าฟังแล้วก็เมื่อคนรอบข้าง บอกกับเราเห็นเราเจอกับสถานการณ์ปัญหาแต่เรายังมีถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีความสุขเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยกำลังใจเต็มไปด้วยสติปัญญา คนก็จะเปิดใจ ชีวิตของคุณเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเราก็มีโอกาสที่จะบอกกับเขาว่าพระเยซูคริสต์เป็น แหล่งแห่งถ้อยคำแห่งปัญญา พระองค์ช่วยพระองค์นำ เมื่อเขาเปิดใจเขาก็จะมีถ้อยคำแห่งปัญญาของพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังโดยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิด จากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าค่ะเราต้องการให้ชีวิตที่จะเป็นชีวิตที่มีถ้อยคำแห่งปัญญาตลอดเวลา เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเรานะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป